โอ้โห ชุดพ่นหมอกอัลตร้าโซนิกนะฮะ วันนี้จะมาดูวิธีการประกอบกัน อย่างแรกเลยครับ ตัวนี้ครับจะเป็นตัวทำให้ทุ่นลอยนะฮะ ทุ่นลอยขึ้นมาอ่ะตัวที่สองครับ ถ้าเป็นชุดใหญ่ลูกค้าจะได้ตัวนี้สองชุดนะครับ เพื่อต่อสองท่อครับ และก็มีตัวลูกลอยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดฝาดูกัน นี่ครับที่ลูกค้าจะได้มีตัวนี้นะครับ ลูกค้าก็นำแท่นมาเสียบไว้เลยครับ แค่เสียบเฉยๆครับไม่ต้องยึดอะไรครับ นี่ครับผม เสียบเข้าไปเลยครับ แค่นี้นะครับ เวลาลูกค้าเติมน้ำตัวอัลตร้าโซนิกก็จะลอยตามระดับน้ำครับ ต่อไปครับ ลูกลอยครับ สวมเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ปิดด้วยตัวนี้ครับ ถ้าลูกค้าอยากให้แน่นหรือว่ากลัวน้ำซึมอะไรนะครับ ใช้ตัวนี้เสริมครับ ทางร้านเนี่ยจะมีอยู่ ใช้ตัวนี้ครับ จริงแล้วตัวนี้จะน้ำจะไม่ซึมครับ ลูกค้านำสายยางมาเสียบตัวนี้เปิดก๊อกทิ้งไว้ได้เลยครับ น้ำจะออกตลอดเวลาครับผม นี้ก็สวมเข้าไปก็ได้ครับ นี่ ส่วนที่สามนะฮะ เป็นส่วนท่อครับ ผมจะใส่ให้ดูหนึ่งท่อนะครับ ลูกค้าจะได้รับแบบนี้ไปนะครับ ลูกค้าถอดตัวนี้ออกครับ นี่ครับ สวมเข้าไปในนี้ครับ พลิกด้านฝาถังครับ นี่ครับ ขันเข้าไปครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องแน่นอะไรมากมายนะครับ แค่เอาไว้ใช้ยึดไม่ให้หลุดเฉยๆก็พอแล้วครับ เพราะว่าตัวนี้ไอ้น้ำก็จะพ่นเข้ามาครับ นี่ครับทั้งสองท่อ แค่นี้เติมน้ำเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยครับ